Baby Steps คือคือถ้าถ้าถ้าเราเปลี่ยนคำว่า baby เป็น sister หรือ mother เนี่ยผมว่ามัน ไม่ดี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 เออแล้วก็ขอบอกไปก่อนนะครับคุณผู้ชมก็คือถ้าได้ยินเสียงประมาณว่าคนตัดเหล็กอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะไอ้ข้างๆห้องผมเนี่ยช่างเขากำลังรบอยู่กับเหล็กนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาจะสร้างไปอีกนานแค่ไหนนะก็แม่งตัดมา สามสี่ วันแล้ว ไม่เสร็จสักทีกด L เพื่อ move อะไรกูไม่ได้ใช้จอยฮัลโหล เอาเน็ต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 ย่อเน็ตเน็ตเน็ตย่อเน็ตย่อเน็ตย่อคือเราต้องเดินไปเรื่อยๆเอออ๋อก็ว่าอยู่ทำไมเกมมันชื่อแบบ Baby Step ไงคุณผู้ชมเหมือนแบบเราฝึกเดินอะเฮ้ยแต่ผม <laughs> ไอเน็ตยกกายกรรมเหรอแล้วเราจะเราจะก้าวขาไปด้านหน้ายังไงวะตึ๊ดตื้อดึด ตึ๊ดตื้อดึด ตึ๊ดตื้อดึด โอ้ยปวดหัวว่ะ เอียไปข้างหน้า เออ ก้าวไปไอ้เน็ตกูเบื่อมากเลยนะก็ต้องมาดูตู่มันเนี่ยเน็ตซ้ายขวาซ้าย เดินไปซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ไอ้เน็ตลุกขึ้น เออ เออขามีแรงไหมเนี่ยเน็ตไอ้เน็ตโอ้แล้วมึงโอ้ไอ้เน็ตลุกขึ้นโอ้ยตายมันจะมาอ่อนแอที่นี่ไม่ได้เน็ตเอ้ยซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายนั่นแหละโอ้โหคล่องเลยเว้ยไอ้เนทมึงเดินเก่งเหมือนกันนี่หว่าไอ้เนท นี่แหละคือสภาพของคนที่ไม่ได้เดินมานานนะก็จะเป็นแบบนี้แหละเราจะเดินไม่ได้เลยนะขาเราจะไม่แข็งแรงดังนั้นแล้วเราต้องหมั่นเดินให้บ่อยๆนะคุณผู้ชม ออกกำลังกายบ่อยๆไม่งั้นเราจะเป็นเหมือนกับไอ้เนทเนี่ยเดินสองสามก้าวแม่งล้มแล้วปึ๊บอู้อะไรวะนะปึ๊บปึ๊บ swap camera side อ๋อเราเปลี่ยนฝั่งได้ซ้ายขวาซ้ายขวากดตัว F โอเค ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้เป็นอุปสรรคมากอะไรสำหรับไอ้เนทนะ เออได้แหละเหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบเหยียบเป็นขั้นไว้ยกขาขึ้นยกขาพ้นนู้นเนี่ยเดี๋ยวมึงลื้อเดี๋ยวมึงเออเออแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้เนทเออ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 โอเคโอเค โอเคโอเคอะเออได้ได้นั่นแหละไอ้เนทสุดยอดนี่แหละสุดยอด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 ไปเลยสุดยอดไปเลยโอเคไปไป แม่งให้ไปไหนไม่รู้เอาเอาลื้อเลยเอา โอ้ย เฮ้ยนั่นอะไรอะ ไปได้ปะทางนี้ อ๋อ มันคืออะไรวะ ผมว่าเราต้องไปตามทางนี้แหละถูกแล้ว ฮึบฮึบฮึบแม่งเอ้ย กูจะผ่านไม่ได้ตรงนี้เนี่ย ฮึบ ฮึบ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  โอ้จริงๆคือถ้าเรามีสมาธิเนี่ยเรามันมันมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกนะคุณผู้ชมดูดิไอเนทมันก็ค่อยเดินอ่ะเดินเดินแบบนี้แหละเราจะไม่ล้มเรามั่นใจในตัวเองใช่ไหมไอเนท เนทก้าว ย่างก้าวย่างย่างเยื่องโยกเออบิดโอ้โห อู้ ของจริงนี่แตกเลยนะน่ะเอาจริงอะก้าวก้าวยาวก้าวยาวก้าวยาวเพื่อความรวดเร็ว เพื่อความรวดเร็ว นั่นแหละนั่นแหละสุดยอดไปเลยเน็ตเน็ตเน็ตเก่งมากเน็ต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  Lost my cup at the carnival. Bring the fire tower. Bring to fire tower. ครับอะไรอ่ะมันมีถ้วยอะไรใครทำถ้วยหายอ่ะ อะไรนี่ถ้วยถ้วยถ้วยเยี่ยวเออ โอ้อะไรวะคือมันให้เลือกว่าซ้ายหรือว่าขวาผมว่าผมไปขวาดีกว่าเขาบอกขวาร้ายซ้ายอัปรีผมไปขวาดีกว่าเพราะมันร้ายไงร้ายดีกว่าอัปรีฮะมันเหมือนเป็นแบบภูเขาไฟใช่ไหมด้านข้างนะภูเขาเอเวอเรสต์ป่ะนั่นน่ะโอ้โห คิดสภาพถ้าเราไปปีนอยู่ตรงนู้นผมว่าไอเนสแม่งร่วงร่วงเป็นร้อยเมตรอ่ะ คือแบบมึงก้าวข้างเดียวแล้วก็เป็นแบบ <laughs> เนี่ยเป็นแบบเนี้ยอืม โชว์กายกรรมไปเล็กน้อยถึงแม้ขานายขานายจะไม่ดีแต่เราเชื่อว่าเล็กๆนายก็ยังสามารถเดินได้นะเนทนะแค่นายก้าวไปข้างหน้า อย่างมั่นคงชีวิตของนายก็จะมั่นคงตามก้าวที่มึงเดินออกไป กูก็พูดไปเรื่อยแล้วตอนนี้เสียงอะไรวะ โอ้ยใครกินหมาวะ อ๋อมันมีลม <laughs> อะไรวะ อ๋อเรากดชิปเพื่อเอ่อให้ เอ่อกดชิปให้มันเดินช้าลงฮะคุณผู้ชมตรงนี้ลมมันจะลมมันจะแรงหน่อย นะครับ <laughs> โอ้ยไอ้นี่ โอเค โอ้ โอ้ยลมลมลม ไอไอชิบหายไอ้นี่ ไอ้นี่มึงก็ต้องได้ ไอ้นี่ลุกขึ้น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 เชี่ยเอ้ยแล้วกูมาหยุดอะไรตรงนี้เนี่ยฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนทุกคน ฉันรัก ฉันฉันรักรักขโมย เออมึงไปทางนี้ไปทางนี้ไปทาง เออแล้วกู แล้วผมไม่เข้าใจว่าตัวเองจะเดิน ไม่เข้าใจว่ามึงจะเดินอยู่ตรงโคลนนะไป มึงจะเสียเวลาไปที่ตรงโคลนอีกนานแค่ไหนวะมึงจะเสียเวลาทำไมวะตรงนั้นนะกูแค่เดินออกมาตรงนี้มันก็เดินได้เว้ยเฮึบ เฮึบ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 ไอเน็ตทำได้เว้ยเน็ตเฮึบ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 ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวานั่นแหละเน็ตเน็ตไปไม่เป็นไรทุกคนรู้ ทุกคนรู้ว่านายเป็นมนุษย์เน็ตเน็ตทุกคนรู้ว่ารู้ว่านายเป็นมนุษย์เออนายเป็นมนุษย์นายรักนายขโมยนายนายนายขโมยตังขโมยตังแม่งไปซื้อพิซซ่าไปไอเน็ตลุกขึ้นเร็ว คุณรู้ทุกคนรู้ว่านายเป็นมนุษย์นะเออนั่นแหละเน็ตเน็ตเน็ตค่อยๆเดินค่อยๆค่อยๆย่างไป ย่างไป ย่างไปเออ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  เออนั่นแหละไอเนสสุดยอดไอเนสสุดยอดเออ ถึงแม้มึงจะล้มเว้ยเนสมึงยังสามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้เว้ยถึงแม้มึงจะล้มไปสักสิบรอบหรือว่าร้อยรอบพันรอบนายก็ยังสามารถลุกขึ้นมาเพื่อสู้มันให้ผ่านไปใหม่ได้เว้ยไอเนสกูรู้มึงทำได้ตรงนี้เนี่ย มึงลงไปเลย มึงกลิ้งลงไปเลยก็ได้เนี่ยมึงกลิ้งลงไปเลยเนี่ยมึงมึงมึงลงไปเลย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 ลงไปเลยมึงลงไปเลยมึงลงไปเลยเออเออนั่นแหละมึงค่อยค่อยค่อยใช้สูตรใช้ใช้ใช้สูตรเด็กทารกไปปึ๊บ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 นั่นแหละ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 เออแล้วลุกลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกมาลุกมา เออเอาว่ามึงโอ้โหมืดดำหมดแล้ว โป๊ะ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 เออนั่นแหละเออ พอดี ขาพี่แกไม่แข็งแรงอ่ะ มันก็จะมีแบบสั่นๆเล็กน้อยนะเออพอดีพี่พี่เน็กแกเพิ่งหัดเดินอ่ะเพิ่งเดินวันนี้ด้วยซ้ำเพิ่งเดินวันนี้เลยแหละชายอายุสามห้าเพิ่งหัดเดินวันนี้วันแรกฮะคุณผู้ชม โอ้เชี่ยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เออลื่นโอ้ยหล่อลื่นเว้ยจังหวะนี้เอเนสจะใช้แบบวิทยายุทธ เอียงซ้ายโอ้ย และจังหวะนี้เขามาด้วยความมั่นใจเขากำลังไปที่ หน้าผา ด้านหน้าเขา เขาเขายังไม่ลื่นเขาเขาไปแล้วเขาเขาลื่นแล้ว ปึ๊บปึ๊บโอเคได้อยู่เนท เนทมึงลืมไปแล้วว่ามึงปวดฉี่ไหนเนท ปึ๊บ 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 โอเคเอ้ยด้านหน้ามีไอ้นี่เว้ย อ๋อ ไอ้เนท <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวทำไมตรงนี้มันดูคุ้นๆจังเลยวะเนี่ย เฮ้ย what the fuck เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวตรงนี้ตรงที่เราเพิ่งเดินมานี่หว่าไอ้เนทโอ้ยกูปวดหัวว่ะ <laughs> เฮ้ยตรงนี้เราเพิ่งเดินมาแล้วนี่หว่าคุณผู้ชม เฮ้ยตรงนี้เราเดินมาแล้วนะครับเนี่ยตรงเนี้ยโอ้ไอ้เนทมึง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 ร่วงไปเลยไปมึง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 กลิ้งลงไปเลยไปไอ้เนทไปมึงมึงมึงลงไปเลย มึงมึงมึงลงไปเลยดีกว่าไป มึงไม่ต้องขึ้นมาแล้วมึงมึงลงไปเลยเออมึงมึงลงไปเลยมึงสไลด์ลงไปเลยมึงไอ้มึงไป มึงไปเลยมึงไปเลย เออเออไปนั่นแหละนั่นแหละเออ โอ้โห แล้วมึงจะสไลด์ไปอีกนานแค่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคครับผู้ชมครับก็สำหรับเกมไอ้ Baby Step วันนี้เราจะจบไว้เพียงนี้ก่อนนะ ถ้าใครอยากเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ตอนนี้มันยังเป็น demo ทุยตอนนี้ยังเป็น demo อยู่นะครับใน Steam ก็ไปโหลดมาลองเล่นกันได้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าใครคิดว่าตัวเองเก่งเจ๋งเรื่องอะไรนะสามารถคอมเมนต์มาขิงกันได้นะครับคุณผู้ชม ก็ไอเนทเนี่ยดูดีสภาพมันตอนแรกยังใสๆอยู่ตอนนี้คือ แบบกลายเป็นสี
Oh, what? This this hole used to be dry.
น้ำตาลไปแล้ว
Oh, no, it,
เฮ้ยอันนี้ใครออกมาอีกเนี่ยกูจะปิดคลิปพอดีเนี่ย
Mate, did you pee in the hole?
เฮ้ย
Did you pee in
it's obviously not pee.
โอ้
When I said go and pee anywhere, I didn't mean here. This was a nice dry hole.
โอ้
It was a wet hole. It's.
มึงมึงมึงไม่ต้องไม่ต้องอะไรแล้ว ไปแล้วไปนะคุณผู้ชมไม่อยู่แล้วโอ้